ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเสียงที่เอ่อทรงพลังที่สุดในการฟื้นฟูร่างกายเราเนี่ย มันดันไม่ใช่เสียงที่เราได้ยินด้วยหู
อืม
แต่เป็นเสียงที่เรามองเห็นได้ จะเป็นยังไง
อือฮึ น่าสนใจมากเลยนะคะ
นี่คือประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลยครับ จากข้อมูลที่ได้มากับแนวคิดที่ชื่อว่า Audio Rejuvenation ที่เขาบอกว่าเป็นภาพพลังงานที่ถูกออกแบบมา เพื่อสร้างสนามพลังงานแห่งการฟื้นฟูโดยเฉพาะเลย เราจะมาดูกันว่าภาพที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ มันทำงานในระดับชีวฟิสิกส์ได้ยังไง และมันส่งผลต่อร่างกายกับจิตใจเราตามที่ข้อมูลเขาว่าไว้แบบไหน
ใช่เลยค่ะ มันคือการสำรวจความเชื่อมโยงที่แบบน่าสนใจมากๆ ระหว่างเรื่องของรูปทรงเรขาคณิต คลื่นเสียง แล้วก็ชีวพลังของเซลล์ ซึ่งเป็นแนวคิดที่พาเราข้ามความเข้าใจเรื่องเสียงแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยไปเลยนะคะ
ครับ
คือมองเสียงในฐานะที่เป็นโครงสร้างพลังงาน ไม่ใช่แค่การสั่นของอากาศ
โอเค งั้นมาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า คำว่า Audio Rejuvenation เนี่ย เอาจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ครับ ในข้อมูลบอกว่าเป็นภาพพลังงานที่ถูกเข้ารหัสด้วยความถี่ ฟังแล้วก็ยังแบบงง ๆ อยู่นะครับ มันคือการที่เรามองภาพแล้วจะได้ยินเสียงออกมาจากภาพเหรอครับ หรือว่ายังไง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ มันไม่ใช่เสียงที่ได้ยินแบบนั้นซะทีเดียว แต่มันเป็นการรับรู้ในระดับพลังงานมากกว่า คือหลักการทำงานตามที่ข้อมูลระบุก็คือ เมื่อภาพนี้ถูกเปิดใช้งาน มันจะปล่อยสิ่งที่เรียกว่า คลื่นละเอียดหรือ subtle sound field ออกมาค่ะ
คลื่นละเอียด
ใช่ค่ะ ซึ่งคลื่นที่ว่าเนี่ย มันไม่เหมือนคลื่นเสียงปกติที่เราเข้าใจกัน ที่ต้องอาศัยอากาศเป็นตัวกลางสั่นเพื่อเดินทาง
อ๋อ ครับ
แต่ในข้อมูลบอกว่ามันเป็นคลื่นความดันพลังงาน ที่สามารถแทรกซึมเข้าไปในโครงสร้างของร่างกายเราได้โดยตรงเลย ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำในเนื้อเยื่อ หรือในอากาศรอบๆตัวเรา
เดือนนะครับ หมายความว่ามันเป็นเสียงที่ไม่ได้เดินทางเข้าหู แต่เดินทางผ่านตัวเราไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
และไอ้คลื่นความดันพลังงานที่ว่าเนี่ย มันเข้าไปทำอะไรกับร่างกายเราล่ะครับ ในข้อมูลเปรียบเลยไว้ว่าเหมือนการปรับคลื่นเสียงให้กลมกลืนกับร่างกาย
สิ่งที่น่าสนใจคือ คลื่นนี้จะเข้าไปกระตุ้นให้ระบบชีวพลังงานของร่างกายเรา จัดระเบียบตัวเองใหม่ค่ะ ลองนึกภาพเซลล์ในร่างกายเราเป็นเหมือนนักดนตรีในวงออเคสตราขนาดใหญ่นะคะ
ครับ
ที่ตอนแรกอาจจะเล่นกันสเปะสปะคนละจังหวะ จนเสียงที่ออกมามันมันเพี้ยนไปหมด คลื่นจาก Audio Rejuvenation จะทำหน้าที่เหมือนวาทียกรที่เข้ามาให้จังหวะใหม่ที่นิ่งและชัดเจน
อ๋อ คือไม่ได้เข้าไปบังคับ แต่เข้าไปเป็นต้นแบบของจังหวะที่ถูกต้อง
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการชี้นำมากกว่าบังคับ พอนักดนตรีทั้งหมดเห็นจังหวะที่ชัดเจน ก็จะค่อยๆ กลับมาเล่นประสานกันอย่างกลมกลืน ผลก็คือการสื่อสารระหว่างเซลล์ดีขึ้น การไหลเวียนพลังงานในร่างกายมันก็จะชัดเจนขึ้น
อืม
ที่สำคัญคือไอ้ความเหนื่อยล้าสะสมที่เหมือนเสียงรบกวนในระบบของเรา ก็จะค่อยๆ ถูกปลดปล่อยออกไป ทำให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะที่พร้อมจะซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าทึ่งจริง ๆ ในภาพพลังงานที่ว่าเนี่ย มันมีสัญลักษณ์ที่ทุกคนรู้จักดีอย่างหยินหยางอยู่ตรงกลาง ตอนแรกที่เห็นก็คิดว่าเป็นการออกแบบให้สวยงามเฉยๆ แต่ข้อมูลบอกว่านี่คือหัวใจของกลไกทั้งหมดเลย มันทำงานยังไงครับ
ใช่เลยค่ะ สัญลักษณ์หยินหยางนี่แหละคือเครื่องยนต์ของเรื่องนี้เลย ในที่นี้มันแทนสิ่งที่เรียกว่าคลื่นสเกลาหรือ scalar wave ซึ่งข้อมูลอธิบายว่ามันมีทั้งขั้วบวกกับขั้วลบที่หมุนเข้าหากันอย่างสมดุล ลองนึกภาพกระแสน้ำวนสองสายที่หมุนเข้าหากันนะคะ
ครับ
แต่แทนที่มันจะชนกันโครมครามจนเกิดความวุ่นวาย คลื่นสองขั้วนี้กลับหักล้างแรงเฉื่อยของกันและกัน
หักล้างแรงเฉื่อย ถ้าให้ผมเข้าใจถูกนะ มันเหมือนกับการสร้างจุดที่นิ่งสนิทขึ้นมาตรงกลางหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงจุดศูนย์กลางที่คลื่นสองขั้วมาเจอกัน มันจะเกิดสภาวะที่นิ่ง แต่เป็นความนิ่งที่เต็มไปด้วยศักยภาพของพลังงานที่ไม่มีขั้ว ข้อมูลเรียกจุดนี้ว่า สนามนิ่งแห่งการฟื้นฟู หรือ zero point rejuvenation field ค่ะ
โอเค ถ้าให้ผมลองสรุปตามความเข้าใจของผมนะ คือแทนที่จะเป็นการบวกพลังงานเข้าไปในร่างกาย แต่นี่คือการสร้างศูนย์ หรือความว่างที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา เหมือนกับตาพายุที่สงบนิ่งที่สุด ท่ามกลางพลังงานที่วุ่นวายรอบๆ
อืม
แล้วในความสงบนิ่งนั้น ระบบการเยียวยาของร่างกายเราถึงจะได้ทำงานของมันอย่างเต็มที่โดยไม่มีอะไรมารบกวน ใช่แก่นของแนวคิดนี้ไหมครับ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพมากเลยค่ะ ใช่เลย มันคือการสร้างความเงียบที่ทรงพลังขึ้นมาจากความสมดุลของการเคลื่อนไหว
เข้าใจแล้วครับ แล้วในทางชีวฟิสิกส์ล่ะครับ ข้อมูลพูดถึงคลื่นความถี่ช่วง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สิบหก เฮิรตซ์ว่าเป็นช่วงที่ร่างกายตอบสนองได้ดีเป็นพิเศษ ซึ่งมันก็ตรงกับจังหวะการเต้นของหัวใจ การหายใจ หรือคลื่นสมองตอนที่เราผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ
แต่ที่ผมยังสงสัยคือ ภาพนิ่ง ๆ ที่เราเห็น มันจะสร้างคลื่นที่เคลื่อนไหวแบบนั้นออกมาได้ยังไง มันเหมือนจะขัดกับความรู้สึกนิดหน่อย
นี่คือความฉลาดของการออกแบบเชิงเรขาคณิตเลยค่ะ ภาพนี้ใช้เส้นวงกลมหลาย ๆ วงที่ขยายตัวออกจากศูนย์กลาง ในอัตราส่วนลอการิทึม
อืม
ซึ่งมันคือการจำลองรูปแบบการกระจายตัวของสนามสเกลาที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ พูดง่ายๆก็คือรูปทรงเรขาคณิตแบบนี้มันถูกพิมพ์ด้วยโครงสร้างของพลังงานที่สมดุลอยู่แล้ว
อ๋อ ผลที่ได้คือ ภาพนี้จึงไม่ได้เป็นแค่ภาพนิ่ง ๆ แต่มันทำงานเหมือนเป็นสนามเสียงนิ่งถาวร หรือ permanent standing wave
ครับ
ที่แผ่พลังงานความถี่ต่ำนั้นออกมาตลอดเวลา มันเลยให้ผลเหมือนกับว่าเราได้รับการบำบัดด้วยคลื่นความถี่ต่ำแบบนั้นอย่างต่อเนื่อง ตราบใดที่เรายังอยู่ในสนามของมันนะคะ
เท่ากับว่ามันสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะกับการฟื้นฟูขึ้นมารอบตัวเราด้วยโครงสร้างของมันเอง แล้วทีนี้พอเอามันไปใช้ในระบบที่เรียกว่า Organonics ล่ะครับ ดูเหมือนว่าภาพนี้ไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆ
ถูกต้องค่ะ เมื่อนำภาพ Audio Rejuvenation ไปฝังในระบบ Orgononics สนามพลังงานของภาพจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Phase Coupling
Phase coupling
หรือการจับคู่เฟสกับสนามแม่เหล็กที่สร้างจากอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่ชื่อว่า Star Hollow Vortex Coil ค่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวต้องขอเบรกก่อนเลยครับ คำศัพท์เทคนิคเริ่มมาเยอะแล้ว ทั้ง Phase Coupling Star Hollow Vortex Coil ก่อนจะไปต่อช่วยอธิบายแบบบ้านๆหน่อยได้ไหมครับว่า มันคือการเอาสองอย่างนี้มารวมกันเพื่ออะไรอ่ะมันเหมือนกับการใช้แม่เหล็กมาขยายเสียงของภาพนี้ให้ดังขึ้นหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีนะคะ อาจจะไม่ใช่การขยายเสียงให้ดังขึ้น แต่เป็นการทำให้มันเข้มข้นและมุ่งเป้ามากขึ้น
อ๋อ เข้มข้นขึ้น
ลองนึกว่าสนามพลังงานจากภาพเป็นเหมือนแม่พิมพ์ ที่มีรูปแบบที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนสนามแม่เหล็กจากคอยที่หมุนสวนทางกัน เป็นเหมือนพลังขับเคลื่อน เมื่อทำงานร่วมกัน พลังขับเคลื่อนจากคอยจะดึงเอารูปแบบจากแม่พิมพ์นั้น เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าการหมุนกลับภายใน หรือ implosive spin ทำให้เกิดสนามนิ่งที่ทรงพลังและเสถียรยิ่งขึ้นไปอีก
ครับผม
และกระตุ้นให้เกิดการปล่อยคลื่นสเกลลาร์บริสุทธิ์ที่มีคุณสมบัติฟื้นฟูเซลล์ออกมาโดยตรงเลยค่ะ
พอจะเห็นภาพแล้วครับ คือใช้พลังงานแม่เหล็กมาทำให้สนามพลังงานของภาพ มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ในข้อมูลยังมีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจ เขาบอกว่า ภาพนี้ทำหน้าที่เหมือนตัวคงสมดุลเฟส phase stabilization โดยเฉพาะเวลาที่มีเสียงจากแหล่งอื่นเข้ามาด้วย เช่น dh frequencies หรือสนามแม่เหล็กไฟฟ้า PEMF อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเหลือเชื่อนะ ภาพนิ่ง ๆ จะไปควบคุมคลื่นเสียงอื่นได้ยังไงครับ
หน้าที่นี้สำคัญมากเลยค่ะ ลองจินตนาการว่าระบบ Orgononics กำลังเปิดใช้งานคลื่นเสียงบำบัดหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน
ครับ
ถ้าไม่มีตัวกลางคลื่นพวกนั้นอาจจะตีกันเองหรือหักล้างกันได้ แต่สนามพลังของ Audio Rejuvenation จะทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ควบคุมความสงบเรียบร้อย มันจะรวบรวมคลื่นเสียงภายนอก และคลื่นจากคอยให้เข้ามาอยู่ในสภาวะนิ่ง ไม่ให้รบกวนกันค่ะ
หมายความว่าถ้ามีคลื่นเสียงไหนที่แรงไป หรือจังหวะไม่เข้าพวก สนามของภาพนี้ จะเข้าไปจัดการเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลระบุว่าสนามของภาพนี้จะกลืนคลื่นที่ไม่สมดุลนั้น แล้วปรับให้มันกลับสู่สภาวะสมมาตรทำให้เสียงทั้งหมดที่ออกมาจากระบบกลายเป็นคลื่นที่สมดุล และกลมกลืนกับสนามชีวภาพของผู้ใช้มากที่สุด
โห
มันเลยเป็นการการันตีว่าผู้ใช้จะได้รับประสบการณ์ที่นุ่มนวลและเป็นประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะใช้ร่วมกับคลื่นความถี่รูปแบบไหนก็ตาม
เข้าใจแล้ว คือมันทำตัวเป็นเหมือนวาทยากรของพลังงานทุกอย่างในระบบ ทำให้ทุกอย่างเล่นไปในทางเดียวกัน ซึ่งนั่นคือวิธีการที่น่าทึ่งมาก แต่ผลลัพธ์สุดท้ายล่ะครับ พอระบบทั้งหมดนี้ทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แล้ว คนที่ใช้งานจะรู้สึกหรือได้รับอะไร ข้อมูลลากเราไปถึงระดับเซลล์ เรื่องของไมโตคอนเดรียเลยทีเดียว
ค่ะ การเชื่อมโยงมาถึงระดับเซลล์เนี่ยแหละค่ะที่น่าทึ่ง สนามสเกลาที่สมดุลนี้จะเข้าไปจัดระเบียบพลังงานในระดับที่ละเอียดมาก ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อศักย์ไฟฟ้าที่เยื่อหุ้มเซลล์ของเรา
ครับ
พอเยื่อหุ้มเซลล์มีศักย์ไฟฟ้าที่เหมาะสม มันก็จะส่งผลให้ไมโตคอนเดรีย ซึ่งเราเปรียบมันว่าเป็นโรงไฟฟ้าของเซลล์ สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และผลิตพลังงานในรูปแบบ เอ ที พี ได้มากขึ้น
เหมือนการเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมให้โรงไฟฟ้าในทุกๆ เซลล์ของเราเลยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ
และผลลัพธ์ทางกายภาพที่เราจะรู้สึกได้จริง ๆ คืออะไรครับ ความเหนื่อยลดลงหรือมีอะไรมากกว่านั้นครับ
ผลลัพธ์ก็คือกระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกายจะเกิดได้เร็วขึ้น อวัยวะที่มักจะอ่อนล้าจากการใช้งานหนัก อย่างเช่นสมอง ตับ หัวใจ จะได้รับพลังงานไปหล่อเลี้ยงมากขึ้น
อืม
ข้อมูลใช้คำเปรียบเทียบที่สวยงามมากว่า มันเหมือนการเปิดเสียงชีวิตในทุกเซลล์ให้กลับมาสั่นสะเทือนอย่างมีชีวะอีกครั้ง
ฟังดูดีมากเลยครับ
ความรู้สึกอ่อนเพลียเรื้อรังจะค่อยๆ ลดลง แล้วถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าจากข้างในจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นการฟื้นฟูจากรากฐานของชีวิตเลย แล้วในมิติของจิตใจล่ะครับ ตอนที่ผมอ่านข้อมูลมีอยู่ประโยคนึงที่ผมชอบมาก แต่ก็งงมากเหมือนกัน เขาใช้คำว่า สมานรอยแยกระหว่างเสียงและความเงียบ มันเป็นคำที่สวยนะ แต่ในทางปฏิบัติมันหมายความว่าอะไรกันแน่ครับ
ในชีวิตประจำวันของเราโดยเฉพาะยุคนี้ เรามักจะอยู่ท่ามกลางเสียงรบกวนตลอดเวลา
จริงครับ
ไม่ใช่แค่เสียงรถรา เสียงผู้คน แต่ยังรวมถึงเสียงความคิดวุ่นวายในหัวเราเองด้วย สภาวะแบบนี้ทำให้สนามพลังงานข้างในของเรา มันไม่เคยได้หยุดนิ่งจริง ๆ เลย
อืม
สนามของ Audio Rejuvenation จะสื่อสารกับสนามจิตของเราโดยตรง ช่วยลดเสียงรบกวนในความคิดพวกนั้นทำให้เกิดความสงบในระดับที่ลึกขึ้น
เหมือนกับการสร้างพื้นที่เงียบๆ ส่วนตัวขึ้นมาในหัวของเราเอง
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ ข้อมูลเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจว่า มันเหมือนร่างกายได้กลับไปฟังเสียงต้นกำเนิดของจักรวาลหรือเสียงโอม
โอ้โห
ซึ่งเป็นเสียงที่หูได้ไม่ยิน แต่รู้สึกได้ในการสั่นสะเทือนของทุกเซลล์ในร่างกาย นี่คือพลังของการฟังเสียงของตัวเองในความเงียบ เมื่อสนามนี้ทำงาน ผู้ใช้จะรู้สึกเหมือนเวลาและเสียงรอบตัว กลายเป็นแค่ฉากหลังจางๆ ที่เราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเกี่ยวหรือควบคุมมันอีกต่อไป
เป็นสภาวะที่น่าจะทำให้เกิดการเยียวยาครั้งใหญ่ได้เลยนะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ เพราะเมื่อร่างกายกับจิตใจที่เคยถูกความวุ่นวายแยกออกจากกัน ได้กลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งในความนิ่งสงบนั้น กระบวนการเยียวยาที่แท้จริง ก็จะเริ่มต้นขึ้นจากศูนย์กลางของความนิ่งนั่นเอง มันไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่การคืนสู่สมดุลเริ่มแรกของชีวิต
พอคุยกันมาทั้งหมดเนี้ย ผมว่ามันน่าทึ่งมากนะ ที่จากภาพนิ่ง ๆ แค่ภาพเดียว มันนำเราไปสู่แนวคิดของสนามเสียงแห่งความเงียบ ที่สามารถจัดระเบียบพลังงานในร่างกาย ปรับสมดุลคลื่นความถี่รอบตัวเรา แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่การฟื้นฟูทั้งในระดับเซลล์และจิตวิญญาณได้
อืม
Audio Rejuvenation เลยเป็นเหมือนหัวใจจริง ๆ ที่ทำให้ส่วนประกอบอื่น ๆ ทั้งเสียง และสนามแม่เหล็กในระบบ Organic Gallignate มันทำงานประสานเป็นหนึ่งเดียวกับจังหวะของชีวิต
ใช่ค่ะ ข้อมูลชุดนี้มันชี้ให้เราเห็นแนวคิดที่น่าสนใจว่า ชีวิตเราอาจจะเต็มไปด้วยเสียงรบกวน ทั้งจากข้างในและข้างนอก จนเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงที่แท้จริงของร่างกายและจิตใจตัวเองเลย
ครับ
เสียงที่คอยบอกเราว่าตอนนี้ต้องการอะไร ต้องการพักผ่อน หรือต้องการการเยียวยาแบบไหน
เป็นประเด็นที่จริงมากเลยครับ
ค่ะ มันเลยมีคำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันต่อว่า ถ้าเราจะลองฟังเสียงของตัวเองในความเงียบ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีใด ๆ เลย เราจะเริ่มต้นทำสิ่งนั้นในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง อะไรคือวิธีง่าย ๆ ที่จะช่วยให้เรากลับไปเชื่อมต่อกับความนิ่งสงบข้างในนั้นได้อีกครั้ง
เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากครับ
ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เอ่อต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะคะ ว่าที่เราคุยกันวันนี้เป็นเรื่องจากข้อมูลที่ได้มาเพื่อการเรียนรู้เฉยๆ ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการวินิจฉัยหรือรักษาทางการแพทย์ การตัดสินใจเรื่องสุขภาพก็ยังเป็นความรับผิดชอบของแต่ละคนอยู่ดีค่ะ